สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะเล่าเรื่อง คนกินเดน หรือคนกินซากศพ ความเป็นคนประพฤติเยี่ยงนักบวช แต่เป็นผู้หมักหมมด้วยธุลีกิเลส มีความเศร้าหมองในกาย ที่เต็มไปด้วยความปรารถนา แม้จะอาศัยมนต์และการเซ่นสรวง ก็ไม่อาจทำให้ผู้นั้นข้ามความสงสัยไปได้ หรือทำให้หมดจดได้ ผู้ใดคุ้มครองดีแล้ว ในอินทรีย์ทั้งหก คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ รู้แจ้งอินทรีย์แล้วตั้งอยู่ในธรรม ยินดีในความเป็นคนตรง อ่อนโยน ล่วงธรรมเป็นเครื่องขัดข้องเสียได้ ก็ย่อมละทุกข์ได้หมด ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตที่แท้จริง ชีวิตของผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร เป็นชีวิตที่มีคุณค่า เพราะเกิดมาแล้ว มุ่งทำพระนิพพานให้แจ้ง และแสวงหาบุญสร้างบารมี เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงมีพระชนชีพอยู่ ผู้มีบุญในยุคนั้นต่างพากันออกบวช เพราะเห็นภัยในวัฏฏะ คือเห็นว่าชีวิตมีทุกข์ ผู้ที่มีฐานะดี ซึ่งดูเผินๆก็เหมือนจะมีความสุข แต่จริงๆแล้ว ล้วนมีความทุกข์ทั้งสิ้น มีชีวิตแบบน่าชื่นอกตรม มีทุกข์สุมอยู่ในใจ ที่ไม่รู้จะบอกใคร ดังนั้นหลายๆท่านจึงปลีกตัวออกบวชมาใช้ชีวิตที่เรียบง่าย มีแค่อัฐบริขาร หล่อเลี้ยงสังขาร ด้วยอาหารของสาธุชน และมีเป้าหมายที่จะทำพระนิพพานให้แจ้ง ส่วนญาติโยมในสมัยพุทธกาล ต่างทำทั้งธุรกิจกับจิตใจไปด้วยกัน กลางวันทำงานหาเลี้ยงชีพ ตอนเย็นเข้าวัดฟังธรรม ยุคสมัยนี้น่าจะเอาอย่างสมัยพุทธกาล เพราะแม้เป็นฆราวาสผู้ครองเรือนก็สามารถบรรลุธรรมได้ และมีหลายท่านที่ได้บรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลเช่น พระมหาอุบาสิกาวิสาขาเป็นต้น ฉะนั้นผู้มีบุญมีปัญญาจึงต้องรู้จักใช้ชีวิตให้มีคุณค่าเช่นนั้น มีพระพุทธภาษิตในอาวคันธสูตรว่า ความเป็นคนประพฤติเยี่ยงนักบวช แต่เป็นผู้หมักหมมด้วยธุลีกิเลส มีความเศร้าหมองในกาย ที่เต็มไปด้วยความปรารถนา แม้จะอาศัยมนต์และการเช่นสวง ก็ไม่อาจทำให้ได้ ก็ไม่อาจทำให้ผู้นั้นข้ามความสงสัยไปได้ หรือทำให้หมดจดได้ แต่ผู้ใดคุ้มครองดีแล้วในอินทรีย์ทั้งหก คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ รู้แจ้งอินทรีย์ แล้วตั้งอยู่ในธรรม ยินดีในความเป็นคนตรง อ่อนโยน ล่วงธรรม เป็นเครื่องข้องเสียได้ ก็ย่อมละทุกข์ได้หมด ผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นบัณฑิตที่แท้จริง ผู้ที่ไม่รู้จักสำรวมระวังตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ย่อมเปิดช่องให้ความทุกข์หลั่งไหลเข้ามาสู่ตนได้ง่าย ความไม่สำรวมจะเป็นเหตุให้ชีวิตพลั้งพลาดให้เผลอก่อกรรมทั้งกาย วาจา และใจได้ ทำให้ต้องมารับผลกรรม มีวิบากกรรมที่ทุกข์ทรมานรองรับ อาจดูคล้ายๆกับชีวิต จะถูกกลั่นแกล้ง แต่แท้ที่จริงเป็นวิบากกรรมที่ตนได้ทำไว้นั่นเอง ส่วนผู้ที่อบรมใจรู้จักสำรวมอินทรีย์ ไม่คะนองปาก คะนองมือ คะนองเท้า มีใจสงบนิ่ง ตั้งมั่นอยู่ในธรรม มีใจฝักใฝ่ในบุญกุศล มั่นคงในพระรัตนตรัย จะสามารถข้ามเครื่องข้องคือเบญจกามคุณทั้งหลาย ที่หล่อหลอมให้มนุษย์หลงไหลเพลิดเพลินในโลกนี้ได้ คือแม้จะอาศัยกามภพนี้สร้างบารมี แต่ใจไม่ติดอยู่ในกามภพ ใจอยู่เหนือโลกพ้นโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้ความสำคัญในการสำรวมอินทรีย์มาก ยิ่งเป็นนักบวชที่คุ้มครองอินทรีย์ได้ดีแล้ว ย่อมยังความศรัทธาเลื่อมใสให้บังเกิดขึ้นกับพุทธบริษัทสี่ และยังเป็นภาวะปัจจัยให้บรรลุมรรคผลนิพพานในปัจจุบันชาตินี้ด้วย พระพุทธองค์ได้ทรงกล่าวเตือนเกี่ยวกับเรื่องนี้แก่พระภิกษุเจ็ดรูป เมื่อครั้งประทับอยู่ที่บุปผาราม ซึ่งเป็นอารามของมหาอุบาสิกาวิสาขาที่ได้สร้างถวายไว้ในพระพุทธศาสนา เรื่องมีอยู่ว่ามีภิกษุเจ็ดรูปในบุปผาราม ที่ไม่ค่อยสำรวมอินทรีย์ มีความคึกคะนอง เพราะยังเป็นวัยรุ่นอยู่ จนเป็นเหตุให้หมู่สงฆ์ยกเรื่องนี้ขึ้นมาสนทนากัน แม้นท่านทั้งเจ็ดจะมีศรัทธามาบวช แต่เพราะไม่ได้ศึกษาธรรมวินัยให้ดี จึงประพฤติตัวไม่เหมาะสมกับความเป็นบรรพชิต ผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร พระบรมศาสดาจึงรับสั่งให้เรียกท่านเหล่านั้นมา ทรงระลึกชาติในหนหลัง เพื่อตรัสเตือนบุรุษภิกษุเหล่านั้นให้เกิดพระธรรมสังเวช และได้ให้สติว่าในสมัยหนึ่งครั้งพระเจ้าอดิศรพรหมทัตเสวยราชสมบัติ อยู่ในเมืองพาราณสี มีชายหนุ่มเจ็ดคน เป็นพี่น้องกัน ได้อาศัยอยู่ในตำบลแห่งหนึ่ง ในแขวงเมืองพาราณสี ชายหนุ่มทั้งเจ็ดคน มีใจฝักใฝ่ในการบวช จึงพากันออกบวชเป็นฤาษีอยู่ในป่า แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป แทนที่จะทำหน้าที่ของนักบวชให้สมบูรณ์ คือมุ่งทำพระนิพพานให้แจ้ง กลับมาละความเพียร หันมาเล่นคึกคะนองกัน ปล่อยวันเวลาให้ล่วงไปอย่างไร้ค่า ไร้ประโยชน์ ไร้สาระแก่นสาร ครั้งนั้น พระโพธิสัตว์ได้บังเกิดเป็นพระอินทร์ ทรงสอดส่องทิพยจักขุมายังโลกมนุษย์ เห็นพฤติกรรมของท่านทั้งเจ็ด ผู้เคยมีความตั้งใจดีในตอนต้น แต่กลับมาเป็นผู้ประมาทในภายหลัง จึงหวังที่จะสงเคราะห์ด้วยความมหากรุณา ได้เสด็จลงมาจากเทวโลก แปลงเป็นพญานกแขกเต้า ที่พูดภาษามนุษย์ได้ และบินไปได้ไกลใกล้อาสมของฤาษีทั้งเจ็ด จับอยู่บนกิ่งไม้ พลางกล่าวลอยๆขึ้นว่า พวกคนกินเดน เลี้ยงชีวิตอยู่อย่างสบาย ถ้าสำรวมก็จะไปสู่สุคติในปรโลกได้ ฤาษีได้ยินนกพูดดังนั้น ต่างถามกันว่า ที่นกแขกเต้าพูดนั้น ชมเราหรือติเรากันแน่ นกพูดขึ้นทันทีว่า เราไม่ได้กล่าวชมพวกท่านหรอก เพราะพวกท่านกินซากศพ ไม่ได้กินเดน ฤาษีย้อนถามว่า พวกเราได้สละเรือน สละเพศฆราวาส ออกบวชไม่เคยเบียดเบียนใคร มีชีวิตอยู่ในป่าด้วยการอาศัยซากสัตว์ ที่เสือเหลือง เสือโคร่ง ล่ามาแล้วทิ้งไว้ ชีวิตเราบริสุทธิ์ ท่านจะมาติเตียนเราได้อย่างไร พญานกแขกเต้าพูดว่า เราไม่ได้ติเตียนท่าน และไม่ได้กล่าวชมท่าน แต่เราพูดไปตามความเป็นจริง ใครก็ตามที่บริโภคอาหารที่เหลือจากสมณะหรือพราหมณ์ผู้ประพฤติธรรม หรือได้ประพฤติตน เป็นคนขอทานก็ตาม คนเหล่านั้นได้ชื่อว่าเป็นคนกินเดน ส่วนท่านทั้งหลายไม่ใช่คนกินเดน แต่เป็นแต่กินซากศพที่เหลือจากสัตว์ อาชีพท่านบริสุทธิ์ไม่เบียดเบียนใคร แต่อาจเบียดเบียนตัวเองเพราะการไม่ประพฤติธรรม เหมือนคนประมาท ที่ตายไปแล้ว เช่นเดียวกับซากศพ นี่ไม่ใช่คำติเตียนของเรา แต่เป็นคำกล่าวของบัณฑิต ที่กล่าวว่า ผู้ประมาทเหมือนคนที่ตายไปแล้ว ฤาษีทั้งเจ็ดฟังวาจาสุภาษิตของพญานกแขกเต้า เกิดความละอาย และเกิดจิตสำนึกของความเป็นนักบวชขึ้นมาทันทีว่า แต่เดิม เราสู้อุตส่าห์ มาบวช เพื่อจะทำพระนิพพานให้แจ้ง แสวงหาทางพ้นทุกข์ แต่สมัยบัดนี้ เรากลับกลายเป็นคนประมาทเลินเล่อ คึกคะนอง ไม่ทำตามนโยบายปฏิภาณ ที่ดั้งเดิมที่ได้ตั้งไว้ในใจ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ เมื่อท่านได้สติแล้ว ต่างกลับมาสำรวมใจ สำรวมอินทรีย์ทั้งหก และตั้งใจทำความเพียร ยังวันคืนให้ล่วงไป ด้วย การปรารภความเพียร จนกระทั่งได้บรรลุฌานสมาบัติ เกิดคุณวิเศษ เป็นนักบวชผู้ทรงธรรม ที่ควรแก่การเคารพสักการะบูชา ของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ครั้นภิกษุทั้งเจ็ดได้ฟังพระธรรมเทศนา จากพระบรมศาสดาแล้ว ต่างเกิดธรรมสังเวชและกลับได้มหาสติขึ้นมา ดวงปัญญาก็ผ่องแผ้ว สว่างไสว มีใจตั้งมั่นอยู่ในธรรม ในพระรัตนตรัย ได้บรรลุธรรมาภิสมัยกันทุกรูป ตามกำลังบุญ และกำลัง แห่งความเพียรของแต่ละท่าน ที่ได้สั่งสมมา เราจะเห็นได้ว่า ความสำรวม และความเพียร มีอุปการะคุณอย่างมาก ต่อการ บรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะบุคคลจะล่วงทุกข์ได้ด้วยความเพียร ชีวิตจะต้องประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรมได้ ก็ด้วยอาศัยความเพียร ถ้าเป็นนักปฏิบัติธรรม คือความเพียร ถือเป็นหัวใจสำคัญ ในการเข้าถึงธรรม และผู้มีความเพียร ย่อมอยู่ใกล้หนทางพระนิพพาน จุดสุดท้ายของทุกๆชีวิต จะต้องไปนิพพานในที่สุด ต่างกันเพียงช้าหรือเร็ว ขึ้นอยู่กับอินทรีย์อ่อนหรือแก่ บารมีมากหรือน้อย แต่สุดท้ายต้องไปนิพพานกันหมด เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดมาชาตินี้แล้ว ควรมาศึกษาทำความเข้าใจกับความเป็นจริงของชีวิตให้ดี อย่าประมาท ให้หันมาประพฤติธรรม ฝึกทำใจให้หยุดนิ่ง เข้าถึงพระรัตนตรัย จะได้ทำพระนิพพานให้แจ้งทุกๆคนนะครับ ครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ